สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada ครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ กับผมนะฮะเฟรนนะครับ Certified Trainer ของ Lazada นะครับ แล้วก็ยังเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีทั้งไลฟ์นะครับ แล้วก็รวมถึงเป็นคลิปแนะนำนะครับ การใช้งานวิธีการขั้นตอนต่างๆ หรือว่าตัวช่วยที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็พอดีว่าไปเจอระบบนะครับ เป็นเรียกว่าระบบไหมเป็นเว็บเว็บหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นผู้ให้บริการระบบช่วยจัดการร้านค้าออนไลน์นะครับ หลังบ้านของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเปิดร้านค้าหลายๆร้านไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือแพลตฟอร์มอื่นๆที่เป็น Marketplace เนี่ยนะครับแล้วสต็อกมันมีหลายที่ไงเราขายมันเหมือนกันถูกต้องไหมแล้วบางคนก็จะแบบใช้วิธีการในเรื่องของเอ่อเป็น Excel นะครับเป็น Excel มานั่งตัดเองอะไรเงี้ยแล้วสต็อกก็จะไม่ตรงหรือบางทีแบบหมดแล้วของมีของเสียเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะไม่รู้นะครับพอดีว่าผมไปเจออยู่เว็บหนึ่งนะครับที่ช่วยในการจัดการระบบสต็อกร้านค้ากรณีที่เราขายร้านค้าหลายแพลตฟอร์มนะครับซึ่งผมก็มองว่าเออพอลองเข้าไปใช้แล้วมันโอเคมันมัน work มัน work มากๆสำหรับอย่างผมนะคือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีลูกน้องเยอะนะครับไม่ได้มีคนช่วยงานเยอะหรือไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ที่ซื้อระบบมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบลักษณะของ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆนะครับที่ที่ขายของซื้อมาขายไปนะครับหรือทำแบรนด์ของตัวเองบ้างนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเออสต็อกเราบวมไหมตัวไหนขายดีตัวไหนขายไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไปไปลองทดลองใช้เออแล้วมัน work ก็เลยอยากจะมามารีวิวนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับเผื่อเผื่อใครจะช่วยกันได้นะครับสนใจนะครับเอ่อเว็บนี้นะครับชื่อว่าถ้าใครเคยเห็นนะน่าจะชื่อว่า xcommerce นะครับ xcommerce เนี่ยก็จะเป็นระบบช่วยจัดการหลังบ้านออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคนที่ขายบน Facebook นะครับบน Line บน YouTube นะครับหรือทาง Lazada นะครับหรือไม่ได้ Market Marketplace ต่างหรือมีเว็บไซต์ของตัวเองก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับโดยผมเนี่ยทดลองใช้ผมก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ย อันนี้คือร้านผมนะคือเป็นเป็น account ผมเองนะครับซึ่งผมไปสมัครใช้งานก็รู้สึกว่ามัน work มากเลยก็หน้าแรกเข้ามาเนี่ยจะมีแผงควบคุมนะครับเราสามารถดูได้เลยว่านะครับใน แต่ละนะครับแต่ละวันนะครับหรือหรือในช่วงเดือนหรือรอบปีเนี่ยเราขายได้เท่าไหร่วันไหนยอดขาย peak บ้างสูงสุดเท่าไหร่ยอดขายประจำวันเท่าไหร่นะครับวันนี้ขายไปกี่ชิ้นแล้วนะครับรวมถึงเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของสถานะดดูอัปเดตสถานะได้บางทีแบบเราไม่อยากเปิดแบบคือเรามีหลายร้านเนาะเราใช้คอมตัวเดียวหรือว่าใช้ในมือถือเราไม่อยากเปิดหลายร้านเปิดแบบหลายจอเพื่อที่จะมานั่งดูเนี่ยนะครับตัว xcommerce เนี่ยเขาเราสามารถเชื่อมเชื่อมร้านค้านะครับเชื่อมร้านค้าโดยเดี๋ยวสักครู่นะฮะอันนี้กำลัง หมุนติ้วติ้วอานะครับเชื่อมร้านค้านะครับโดย สามารถรวมไว้ในที่เดียวนี่คือเราเข้ามาดูทีเดียวได้ว่าเฮ้ย มีออเดอร์มาเนี่ยเห็นไหมมาจากที่ไหนบ้างนะครับแล้วลูกค้าชื่ออะไรหมายเลขคำสั่งซื้ออะไรเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าอ่าอย่างของผมเนี่ยนะครับผมขายเป็นอ่าเนี่ยครับ นะครับแบรนด์ผมเองนะครับในโกแคร์ผงซักฟอกกำจัดขนแมวนะครับก็ขายได้นะครับก็มาจากที่ไหนแล้วส่งอะไรเลขอะไรนะครับซึ่งเอ่อรู้สึกว่าจะสามารถปริ้น นะครับรับคำสั่งซื้อจาก xcommerce ได้เลยแล้วก็ปริ้นเอกสารได้ด้วยนะครับอ่ะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะสามารถดูได้นะครับให้ดูอีกทีเนาะคือสมมติว่าผมขาย Lazada ผมมีอยู่ห้าล้านผมสามารถเชื่อมได้หมดเลยแล้วก็ไม่ต้องไปดูทีทีละร้านอ่ะผมก็เปิดเว็บเดียวแล้วก็ดูได้เลยอ๋อมานี้มีอะไรบ้างนะครับหรือไม่ได้ขายที่ที่เนี่ยนะครับที่ คู่แข่งของ Lazada นะก็สามารถเชื่อมได้นะขออนุญาตไม่พูดชื่อเนาะรวมถึงถ้าเกิดใครขายที่แบบมีออเดอร์มาจากทาง Line ทาง Facebook เนี่ยเราก็สามารถรวม Stock ไว้ที่เดียวได้นะครับนี่ก็จะมีสถานะว่ายืนยันหรือยังกำลังแพ็คไหมนะครับเราสามารถที่จะใส่ แอดมินของเราเนี่ยเป็นแอดมินที่สำหรับคอยคีย์เอกสารคอยรับออเดอร์อย่างเดียวกับแอดมินที่คอยคนที่กำลังแพ็คหรือว่ากำลังคีย์เลขจัดส่งอะไรเงี้ยก็สามารถดูได้นะครับว่าแล้วจะสามารถดูว่าส่งสำเร็จได้เมื่อไหร่แล้วนะครับรวมถึง เรื่องการจัดส่งนะครับผมมาให้ดูนะครับพูดถึงการจัดส่งเนี่ยเราก็ยังสามารถคือถ้าใครขายแพลตฟอร์มตัวเองอ่ะเป็นเว็บไซต์เป็น Facebook อะไรต่างๆเนี่ยแล้วเชื่อมระบบในการให้รถเข้ามา pick up รับของอ่ะก็สามารถเรียกจากระบบได้ด้วยนะครับรวมถึงตัวนี้เนี่ยอีกอันนึงก็คือเรื่องของเอ่อลูกค้าห้าข้อดีที่ผมที่ผมชอบอย่างนึงคือเรื่องของลูกค้าเนาะลูกค้าเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ให้นะครับว่าลูกค้าที่เข้ามาชื่ออะไรนะครับแล้วก็เบอร์โทรอะไรซึ่งเราสามารถกดโทรหาลูกค้าได้เลยกรณีที่แบบอยากจะ remarketing หรือว่าเข้าไปติดตามลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีเบอร์โทรสำหรับใครที่ ขายอยู่บน Facebook ด้วยเนี่ยอยากจะเอาเบอร์โทรลูกค้าไปทำการ remarketing ก็คือทำทำ ad โฆษณาจากเบอร์โทรเนี่ยก็สามารถทำปริ้นเป็น report เป็น Excel ไปได้เลยนะครับรวมถึงอีกงานหนึ่งที่ดีที่สุดที่ผมชอบที่สุดเลยคือเรื่องสต็อก เนี่ยนะครับก็จะมีตัวของแป๊บนึงนะผมดูสต็อกสินค้า นะครับผมให้ดูตัวอย่างอ่ะเนี่ยครับคือสต็อกสินค้าเนี่ยหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็สามารถรวมเป็นสต็อกเดียวอยู่ที่เดียวกันได้นะครับอยู่ที่เดียวกันกัน กับทุกคือสมมติผมมี Lazada ห้าล้านนะครับมีที่อื่นอีกห้าล้านนะครับเราต้องไปใส่สต็อกทีละตัวใช่ปะเราสามารถรวมสต็อก นะครับทุกสินค้าเนี่ยที่ขายทุกร้านไว้ที่นี่แล้วอัปเดตจากที่นี่ได้เลยนะครับอัปเดตจากที่นี่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะผมทำให้ดูเอ่อสต็อกสินค้านะครับอ่ะมาที่สินค้า ปึ๊บ นะครับเนี่ยนะครับก็มันสามารถรวมรวมรวมได้เลยก็เดี๋ยวผมจะรวมให้ดูอันหนึ่งแล้วกันอืม อันนี้คือผมเชื่อมไว้แล้วนะครับขออนุญาตเลือกใหม่ <laughs> ขออนุญาตเลือกใหม่นะครับอ่าอย่างนี้เนี่ยผมก็จะเลือกดูเลยเฮ้ยมันเป็นสินค้าตัวเดียวกันนะครับเป็นสินค้าตัวเดียวกันผมก็เลือกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่านะครับอ่าผมเลือกแล้วนะครับสี่รายการนี้เป็นสินค้าตัวเดียวกันแต่อยู่คนละที่นะครับผมก็ค้นหาหลังจากที่เราเชื่อมต่อร้านผมก็เลือกค้นหานะครับแล้วก็เลือกสินค้า หลังจากนั้นก็กดเชื่อมต่อ นะครับเขาก็จะบอกว่าเอ้ยคุณจะเราเป็น Stock เดียวกันใช่ไหมนะครับเลือกทั้งหมดสี่รายการเราจะเพิ่มอีกก็ได้นะเราจะเพิ่มจะลดได้หมดเลยนะครับเราสามารถแก้ไขได้นะครับก็บอกว่าใน warehouse ตอนนี้คุณมีสิบเอ็ด ถูกต้องไหมเพราะว่าถ้าถูกต้องคือเขาจะเอา Stock ที่เราเคยมีจากทุกที่มารวมกันนะครับแล้วเขาจะให้เราใส่ใหม่ว่าเราพร้อมขายอยู่เท่าไหร่ผมก็นับและสี่ ห้า หก เจ็ด แปดในผมมีแปด นะครับผมก็กดต่อไปเขาก็จะอัปเดตซึ่งการอัปเดตเนี่ยจะไปอัปเดตในตัวแพลตฟอร์มบน Lazada นะครับหรือว่าแพลตฟอร์ม นะครับคู่แข่ง Lazada ด้วยก็ได้แล้วก็จะบอกชื่อร้านเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยนะครับชื่ออะไรนะครับซึ่งบางทีเราอาจจะต้องไปตั้งชื่อให้เหมือนกันหรือ เอส เค ยู ให้คล้ายๆกันเพื่อจะตั้ง Stock ให้มันง่ายขึ้นนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็จะเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับพอเชื่อมต่อเขาก็จะขึ้นว่าเป็นสินค้าเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่เห็นไหม นะครับก็อัปเดตจากที่นี่ได้เลยเหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อดีเนาะก็วันนี้ก็เลยมารีวิวนะครับสรุปคร่าวๆคือว่าตัวนี้ช่วยอะไรผมนะครับหนึ่งช่วยเชื่อมต่อทุกร้านค้า Marketplace เพื่อคุม Stock นะครับเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อทำ remarketing นะครับได้ด้วยนะครับเราสามารถทำยอดขายในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเอ้ยไม่ทราบว่ายอดขายที่จะไปยื่นภาษีอะจาก Marketplace อะรวมอะทั้งปีเท่าไหร่เอ้ยตัวนี้ช่วยได้เลยคือไม่ต้องไปคิดมากคือเอายอดขายรวมตั้งแต่วันที่หนึ่งอะในรอบปีอะมาเท่าไหร่คืออันนี้เป็นแบบขายสำหรับคนที่ขายแบบหักแบบร้อยละนะอ่าแบบเหมาแบบร้อยละเนี่ยก็จะเอายอดรวมไปได้เลยนะครับแต่นอกจากนั้นน่ะใครที่ขายแบบตามจริงอ่ะสามารถไปตั้งเรื่องของค่าใช้จ่าย Stock เท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่กำไรเหลือเท่าไหร่พวกนี้ก็ทำได้ก็จะช่วยช่วยให้แบบเก็บข้อมูลได้ด้วยว่าเฮ้ยเวลาไปยื่นยื่นสรรพากรแบบ แบบเอ่อแบบตามจริงอ่ะก็เอาข้อมูลตัวนี้ไปได้เพราะเรียนระบบระบบหลังบ้านอยู่นะครับนอกจากนั้นใครที่ใช้ โฟร์ Account ในการออกเอกสารนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไป โฟร์ Account ได้ด้วยนะครับดูรายงานต่างๆได้ว่าตัวไหนเนี่ยขายดีตัวไหนค้าง Stock นะครับตัวไหนดีมากไหมดีมากนะครับอ่ะยกตัวอย่างผมให้ดูเนาะผมจะไปดูที่รายงานนะครับเนี่ยรายงาน ก็จะมีเห็นไหมก็จะมีรายงานยอดขายตามสินค้ายอดขายสินค้าแต่ละตัวยอดขายตามหมวดหมู่นะครับรวมถึงนะครับสินค้าจมทุนเนี่ยพวกนี้นะครับจริงๆเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ใช้งานเนาะใช้ได้นะครับเกิดขึ้นไหวสินค้าผมเอายอดขายตามสินค้าละกันเอาง่ายๆนะครับผมให้ดู เนี่ยครับเขาก็จะขึ้นมาว่าเฮ้ยเนี่ยตัวไหนที่มันมันขายดีมากๆในช่วงเดือนนะครับเราจะได้ทำการ Stock ถูกเพิ่มถูกนะครับเพิ่มคุม Stock ได้อะไรได้เนี่ยแล้วไปทำการตลาดได้นะครับเนี่ยก็จะมีสินค้าเอาเอาอย่างผมอะขายสินค้าร้อยรายการอะมีขายดีอยู่ไม่เกินยี่สิบหรอกนะครับมันตัวนี้ก็จะช่วยเหมือนกันนะครับช่วยในการคุมเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครใช้แบบแบบที่เป็นแบบโปรรู้สึกจะมี sale page ที่เป็นเว็บไซต์อ่ะสามารถใช้งานฟรีได้ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมต่อสรุปต้นทุนกำไรได้ เรายังสามารถสร้างแอดมินมาดูแลร้านได้นะครับ อันนี้นะก็เข้ามารายงานนะครับ แล้วพอผมเอาเนี่ยอันนี้เนี่ยผมบอกเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับ จะรีวิวให้เขาก็เลยบอกว่าใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือ Facebook ของผมเนี่ยถ้าใส่โค้ดเนี้ยนะครับเขาจะให้ใช้ฟรีหนึ่งเดือนซึ่งปกติเขาจะฟรีแค่สิบห้าวันนะครับใส่โค้ดนี้ก็จะใช้ฟรีได้หนึ่งเดือนเลยนะครับ Friend เอ็กซ์ ซี เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นแบบ basic ใช้ฟรีก็อันนี้ขอมาให้นะครับสำหรับใครที่ติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada อยู่นะครับ หรือว่าเพจเพจ Facebook นะครับอ่ะโอเคนะครับ หากชอบคลิปของผมนะครับ ยังไงเนี่ยฝากกดลิงก์ด้านล่างนะครับ เป็นการ donate สนับสนุนช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันทั้งช่อง YouTube Facebook นะครับ ยังไงก็ เจอกันในคลิปต่อไปอยากรู้เรื่องอะไรให้ผมแนะนำอัปเดตเรื่องอะไรเนี่ยนะครับยังไงแจ้งเข้ามาได้นะครับ จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้สม่ำเสมอนะครับ ตอนนี้เกินหมื่น sub แล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ